สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะมาวันนี้นะครับ มาลุยเจ้า Vios ให้จบนะครับเอาให้จบวันนี้นะครับเพราะตั้งแต่เมื่อวานนะครับได้แต่ภายในนะครับภายนอกไม่ได้นะครับ ยอมเมื่อวานนี้ต้องยอมจริงหมดแรงจริงนะครับเพราะว่าโอ้โห ยอมครับ นะครับ นี่ผมทำมาตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ประมาณ9 โมงนะครับ9 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับบ่ายโมงแล้วก็ได้ที่ได้ก็คือ ห้องเครื่องนะครับล้างห้องเครื่องแล้วนะครับฝากระโปรงนี่ขาวขึ้นแล้วนะครับก็ตามสไตล์เรานะครับไฟขัดแล้ว นะครับตอนแรกว่าจะไม่ขัดเนาะ ไม่ขัดแม่งก็ขัดตานะครับ เอาอย่าขัดใจตัวเองดีกว่านะ ขัดซะนะครับไม่งั้นมันก็ ไม่สบายใจนะครับห้องเครื่องล้างนะครับ ก็ตอนนี้ถือว่าผมว่าประมาณ 70% แล้วนะครับน่าจะจบวันนี้นะครับ น่าจะจบวันนี้เพราะว่า ยื้อกันนานไม่ได้รถนี่บางทียื้อมันทำแล้วมันติดเครื่องแล้ว เนี่ยอุปกรณ์ผมเนี่ย นะครับพวกอุปกรณ์น้ำยาล้างอะไรพวกนี้เยอะนะครับมันมีหลายตัวไว้ใช้ล้างของไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวล้างไอ้นู่นแต่ละนู่นล้างไอ้ตัวโอ้ยเหนื่อยนะครับแม่งวุ่นวายแต่ว่ามันเป็นอาชีพไง ก็ต้องทำกันนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดอะไรยังไง อยากจะทำอยากจะล้างเครื่องก็เม้นมาได้นะ อยากรู้ว่าล้างกันยังไง นะครับเม้นมาได้ผมรู้ผมก็ตอบให้หมดแล้วนะครับ ไอ้ภายในผมไม่กลัวแล้วตอนนี้คือภายในมันจบแล้วนะครับภายในเนี่ยมันขาวจบแล้ว นะครับภายในใสแล้วก็คือ ตอนแรกคิดว่าไม่จบเพราะว่าน้ำเนี่ย น้ำมันไม่ไหลนะแต่ตอนนี้แม่งไหลยังก็ไม่รู้ นะ น้ำมันไม่ไหลนะครับผมยังคิดว่า ไหลแล้วถ้าอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้นะครับ อย่างเงี้ยไปต่อได้ก็คือเก็บห้องเครื่องเสร็จเดี๋ยวก็ล้างต่อเลย นะ อย่างเงี้ยได้แน่แต่ถ้าว่าเมื่อเช้าเนี่ย เพราะเพื่อนเขาแจ้งมาไงเพื่อนผมทำงานอยู่เทศบาลแม่งก็แจ้งมานะครับว่า น้ำมันจะไม่ไหลนะครับตั้งแต่9 โมงจริงแล้วเขาบอกว่าถึงเย็นนะแต่เนี้ยดีแล้วที่มันไหลนะครับจะได้ทำให้มันจบไป นะครับไม่ต้องมาค้างคาว่าบางที มันจะได้ มันเหนื่อย 2-3 วันแล้วมันไม่ไหวอะไอเหนื่อยแบบเอาให้จบดีกว่าว่าเรายังไหวก็ สวนแม่งเลยนะ เอาเป็นว่าที่ทำไปแล้วนะครับตั้งแต่เช้าก็มีล้างห้องเครื่องแล้วนะครับล้างห้องเครื่องแล้วห้องเครื่องนี่จบแล้ว นะครับแล้วก็ แต่ก็ยังไม่จบทีเดียวเดี๋ยวจะมีพวก ชักเงามันอีกหน่อยนึงนะครับให้มันดูดีขึ้นอีกหน่อยนะครับแล้วก็ ไฟนะครับขัดไฟไปแล้วนะครับก็จะดูเป็นประกายขึ้นมาหน่อยนะครับพอน่ารักขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็จะมีหยุมหยิมอีกนิดนึง ก็จะไม่มีอะไรนะครับหยุมหยิมอีกนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีอะไรงอกไหมหรือจบเลยนะ สำหรับ เดี๋ยวก่อน ผมก็ดูมันไม่น่ามีอะไรนะ อย่างนี้มันก็ผิวพรรณมันก็ได้หมดแล้วนะ ก็ต้องล้างผมว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะนะก็ประมาณนี้แหละเนาะไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวล้างห้องเครื่องเสร็จห้องเครื่องเนี่ยล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวมีเก็บชักเงาอีกหน่อย นะ ก็ แบบ วิธีของใครของมันนะครับทำก็ ใครถนัดใครถนัดมันผมก็มีวิธีของผมนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันอีกทีตอนที่รถมันล้างเสร็จแล้วดีกว่าที่แบบ จบทุกกระบวนท่าเลย นะ อีกทีหนึ่งว่าไปได้ถึงไหนรถคันนี้นะครับเพราะว่าผมจะบอกไว้เลยนะ ก็มีคนที่เขาเม้นอยู่นะว่าเขาอยากขายรถนะครับอยากทำรถ นะครับ ทำยากไหมนะครับจริงๆจะบอกยากมันก็ไม่ยากนะจะบอกง่ายมันก็ไม่ง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะมา บอกอีก EP แล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับคือรถเนี่ยมัน เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยตอนเราทำถ้าเราทำเองนะถ้าคุณวิ่งเข้า car care ไปมันก็ผมเคยแหละเอารถวิ่งเข้า car care เนี่ยแหละมันล้างแต่ว่าผมต้องกลับมาล้างอีกมันไม่ได้ดั่งใจผมมันก็ได้นะก็ขายได้เหมือนกันนะอย่างนั้นก็ขายได้ แต่ว่า เวลาเขาล้างมาแล้วผมไม่ชอบรถผมล้างเองทุกคันแล้วมันผ่านมือผมผมบอกได้เลย100 คันแม่งผมก็ล้าง100 คัน นะไอ้คันนู้นก็รอผมล้างนะครับไอ้คันนู้นอะมิซูตาด้านะครับแดงเทานะก็รอไอ้คันนี้เสร็จผมก็ต้องทำคันนู้นต่อนะเพราะว่าส่วนมากมันจะผ่านมือผมหมดนะครับ ก็ เราจะรู้มันว่าจุดอ่อนจุดด้อยมันอยู่ตรงไหนไงแล้วเราจะบอกลูกค้าได้นะครับเวลาเราทำเองกับมือเนี่ยเพราะเนี่ยทุกสัดส่วนเลย เราจะลูบจะจับทั้งหมด นะครับห้องเครื่องเนี่ยผมบอกมันไม่ล้างง่ายนะ กว่ามันจะขาวขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยคุณต้องล้างคุณต้องมีน้ำยาล้างกัดมือคุณเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อจะให้มันขาวมันสะอาดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องใช้อ่ะมันต้องมีวิชา นะครับราคาวิชาเนี่ยมันก็แพงเนาะแต่ละคนมีวิธีไม่เหมือนกันก็เอาเป็นว่าใครที่อยากขายรถ ไม่ยากผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ยากนะครับเอาหลักๆไปก่อนนะครับ ซื้อรถให้เป็น ทำรถให้เป็น แล้วก็ขายรถให้ได้ เนี่ยหลักของมันนะครับแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวผมมาทำให้อีกทีเลยว่า ซื้อยังไงว่าซื้อให้เป็นนะครับแล้วทำรถยังไงทำให้เป็นก็เนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ย2 วันเนี่ยคันเนี้ยบางคันก็วันเดียวแล้วแต่รถที่มาแล้วแต่วัตถุดิบที่มาเนาะ พูดไปแม่งก็ยืดยาวลงมือกันเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยว สรุปอีกทีนึงท้ายคลิปว่า ออกมารูปตรงไหนน่ารักขนาดไหนนะจ๊ะ สรุปเสร็จนะครับ Toyota Altis ตูดหมู เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้างเรียบร้อยนะครับพร้อมถ่ายรูปแต่เผอิญ ฝนตกนะครับเห็นไหมครับฝนตก ก็ เสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกนึกว่าไม่เสร็จนึกว่าน้ำไม่ไหลนะครับไฟไม่มา สุดท้ายน้ำไหลนะครับก็ได้ล้างนะครับแต่ฝนตกเดี๋ยวจะดูก่อนว่าเย็นเนี่ย จะได้ถ่ายรูปไหมนะครับแต่รถเสร็จแล้วนะครับ ก็คร่าวๆก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ไฟฟืนก็ใส่ขึ้นนะ เนี่ยจัดไปนะครับ ว่าจะไม่ขัดนะ มันก็ทนไม่ไหวนะครับ เนี่ย เสร็จแล้ว นะครับภายในขาวแล้วพร้อมแล้วนะแต่ว่ารอครับเดี๋ยวรอ ฝนมันตกลุยออกไปก็ เละเปล่าๆเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องที่ผมเก็บดีกว่านะ มาดูห้องเครื่องเป็นไงนะครับ คืออันนี้ล้างแล้วนะครับเก็บแล้ว นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ เนาะ คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับก็เอาให้สะอาดขึ้นนะครับตามมาตรฐานที่เรา ตั้งไว้นะครับ เราตั้งไว้เท่านี้ทำเหมือนกันเท่านี้รถจะถูกจะแพงจะคัน 300,000 500,000 30,000 20,000 50,000 ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยก็เอาแบบนี้ดูเอานะครับไปเปรียบเทียบกับตอนที่ว่า ผมถ่ายให้ดูตอนแรกๆแล้วกัน นะว่ามันเป็นยังไงนะครับต้องทำให้ได้ประมาณนี้ครับรถผมนะ มาตรฐานผมอะ เนี่ย ห้องกงห้องเกียร์อะไรพวกนี้ต้องอย่างนี้เยิ้มๆใหญ่ๆผมไม่เอาผมไม่ชอบนะครับ นะประมาณนั้นนะก็ต้องให้มันสะอาดเข้าไว้เท่าที่ผมทำได้นะครับบอกไว้ก่อนว่าเท่าที่ผมทำได้นะครับรวมๆ นะครับ Toyota Altis คันนี้ ก็จะประมาณนี้แหละครับได้ประมาณนี้แหละเพราะว่าทำไปเกินกว่านี้ก็ยังไงอ่ะมันก็ผมว่า ตอนแรกผมจะล้างแล้วผมก็ตั้งเลยนะแต่คราวนี้ว่ามันก็ เวลาทำแล้วมันไม่ได้อ่ะอย่างไฟเนี่ยไม่ขัดก็ไม่ได้ เนี่ยต้องขัดให้มันเป็นอย่างเงี้ยให้มันวาวไว้ นะครับให้มันดูสวยงามไว้คนไปใช้เขาก็แม่งนะเนี่ย ก็ต้องทำนะครับขัดไฟอย่างเดียวครึ่งชั่วโมงล้างห้องเครื่องเนี่ยอย่างเดียวนะครับ4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกว่ากับ4 ชั่วโมง นะครับไม่ง่ายไม่หมู นะครับเพราะฉะนั้น รถแต่ละคันเนี่ยกว่าจะได้จะทำทีนึงเอารวมกันแล้วกันว่ากี่ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะครับเก็บภายในนะครับกะจุกจิกจุกจิกนะครับก็ประมาณผมทำตั้งแต่บ่ายโมงจน6 โมงเย็น5 ชั่วโมงก็ได้แค่ภายในแล้วก็จุกจิกจุกจิกนิดนึงนะครับ แล้วก็วันนี้มาต่อตอนเช้า รู้สึกจะกี่โมงนะ ที่ไปทำที่ผมให้จำไม่ได้แล้ว ก็ยาวมาถึงตรงนี้4 โมงเย็น นะครับ4 โมงเย็นนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยเฉพาะห้องเครื่อง 3-4 ชั่วโมงนะ 3-4 ชั่วโมงที่ลุย นะครับ ที่ลุยทำนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง นะครับ ก็รวมๆก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ชงรถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้เนาะหรือว่าที่เป็น FC กันอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันอยู่แล้วนะครับ ก็นะ ผมก็ นะ จะเอาไงก็แบ่งปันแล้วกันว่าผมทำยังไงอะไรเงี้ยทำแล้วออกมาประมาณไหนนะครับตอนนี้มันออกมาได้ประมาณนี้แหละคันเนี้ยคือจริงๆจะทำเหนือกว่านี้มันก็ไปได้นะ แต่ว่า มันจะเหนื่อยไงคราวนี้มันก็ได้เท่านี้แหละ แล้วเราไม่ได้ตั้งราคาสูงนะครับ ผมก็คิดว่า เอาเท่านี้ดีกว่า ประมาณนี้ดีกว่านะครับ แล้วคนซื้อไปก็ราคาเบาๆด้วยนะ เดี๋ยวผมไปอาจจะเป็นเย็นๆนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าฝนมันหยุดตกไหมแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปนะครับ ลงขายกัน นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่บางทีหารถประมาณนี้อยู่ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ แต่ละคันกว่าจะทำเนาะ บางทีเรา มันก็ไม่ง่ายนะครับ แต่มันก็ไม่ยากนะครับ ของมันขนาดทำอยู่ทุกวันนะทำอยู่เรื่อยๆ ทำอยู่ ประจำก็ยังต้องใช้อารมณ์นะครับ ก็บอกแล้วของบางอย่างมันเหมือนศิลปินนั่นแหละ นะมันเหมือนศิลปินเพราะว่า รถพวกนี้มันเหมือนก็ทำให้เขาสวยขึ้นนะครับ เราต้องไปแต่งแต้มบางอย่างบางทีบางตัวให้เขาดูดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้ feel ผมบอกให้เลยถ้าไม่มี feel ผมบอกมันทำไม่ได้รถแบบเนี้ยนะครับ ตื่นเช้ามามันต้องแบบอยากทำตรงไหนแล้วมันจะนอนคิดอยู่ทั้งคืนเลย แล้วก็เช้าตื่นขึ้นมาทำ อันเนี้ยมันจะทำได้ แต่ถ้านั่งมองแล้วกูจะเริ่มตรงไหนวะเริ่มตรงไหนวะเนี่ยมันไม่มันไม่สนุกผมบอกตรงทำแล้วมันไม่มัน อย่างเงี้ยผมติดลมจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานพอเก็บภายในเสร็จผมเห็นแล้วว่ามันเหลือแต่เครื่องห้องเครื่องไปต่อเลย แต่ว่าเราหมดแรงเมื่อวานนี้บอกตรงหมดแรง นะครับ ก็เลยยอมนะครับ ยอมก่อนแล้วก็ เช้ามาผมก็ จัดเลย เพราะว่าแต่เขาบอกว่าน้ำไม่ไหลนะผมก็สวนแม่งเลยเอาน้ำใส่ถังเนี่ยแล้วก็ล้างห้องเครื่องนั่นแหละเอาเพราะอยากทำแล้วอ่ะ น้ำไม่มีกูก็จะทำอ่ะประมาณนั้นแหละ แต่ก็ทำออกมาได้ประมาณนึงผมพอใจนะพอเห็นออกมาประมาณนี้ผมก็ถือว่าโอเคพอใจนะครับ เพราะว่ามาตรฐานผมมันอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ก็รถจริงๆมานี่มัน คลักกว่านี้แล้วก็ ผมทำได้เท่านี้ก็ถือว่า ก็โอเคนะผม ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ว่า มันรู้สึกว่าทำแล้วอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยเวลาทำเสร็จนะ เนี่ยมันหายเหนื่อยนะครับ เวลามองแล้วมันก็ถึงอาจจะไม่ ปิ๊งทีเดียวแต่ว่าเอานะมันรู้สึกว่าดูดีขึ้นนะครับ รู้สึกว่า สะอาดตาขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองเทียบดูนะครับ ก่อนทำกับหลังทำนะครับ before กับ after ก็ลองดูนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ ก็คลิปนี้ผมไว้เท่านี้ดีกว่า แพร่มมากก็เท่านั้นนะครับ เฉพาะเอาติดอย่างเดียวอ่ะล่อไป3คลิปแล้ว นะ ล่อกันไป3คลิปแล้วจัดกันไปให้สุดนะครับไหนๆเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ นะอย่าให้ช่องเราไปแพ้ช่องอื่นเขานะครับ จัดหน่อยนะครับโอเคครับ Nano oK สวัสดีครับ